รีวิวกองทุน K-FIX Plus แบบสะสมมูลค่านะครับ กองทุนรวมตราสารหนี้ความเสี่ยงต่ำนะครับ ลงทุนในหุ้นกู้ตัวท็อปของประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ ทางเลือกที่ดีมากๆครับสำหรับคนที่อยากลงทุนแต่ก็ไม่ค่อยชอบความเสี่ยงนะครับ เริ่มต้นลงทุนด้วยเงินแค่ 500 บาท รายละเอียดกองทุนรวมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีความเสี่ยงอะไรและเขาลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหน เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังอย่างละเอียดเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ในปีที่เงินเฟ้อนะครับขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ การที่เราเอาเงินของเรามาเก็บไว้เฉยๆ หรือเอาไปฝากธนาคารหมดเลยนะครับ มันเป็นการทำให้เงินของเราเนี่ยเสื่อมมูลค่าไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นการลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าตราสารหนี้มันเป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่ความเสี่ยงไม่สูงมากครับ แต่ว่าได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะคงที่ครับ และดีกว่าการฝากธนาคารอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับผมมีกองทุนรวมตราสารหนี้จากบลจ.กสิกรไทยครับที่ชื่อว่า K-FIX Plus แบบสะสมมูลค่านะครับก็คือกองนี้จะไม่ปันผลนะครับอยากจะเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังกันครับ ต้องบอกว่ากองนี้เป็นกองที่ดังมากนะครับ แล้วก็ผลประกอบการค่อนข้างดี และภายในกองครับเขาถือแต่หุ้นกู้ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับ เลยอยากจะเอามาสรุป จะเอามารีวิวให้ทุกคนฟังกันครับ เนื่องจากกองทุนนี้นะครับเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับ ก็คือเขาเนี่ยจะเอาเงินที่ได้จากการระดมทุนกับพวกเราเนี่ยไปซื้อตราสารหนี้เพื่อลงทุน เราควรจะรู้จักก่อนครับว่าตราสารหนี้คืออะไรนะครับตราสารหนี้หรือว่าบอนด์นะครับก็จะเป็นตราสารทางการเงินรูปแบบหนึ่งแหละครับที่นักลงทุนหรือว่าผู้ถืออย่างเราครับจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ครับแล้วผู้ออกตราสารนะครับหรือว่าผู้ที่ขายหุ้นกู้หรือว่าขายตราสารหนี้เนี่ยจะมีสถานะเป็นลูกหนี้ครับโดยผลตอบแทนที่เราจะได้จากการถือตราสารหนี้นะครับเราจะได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยอย่างสม่ำเสมอตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับและจะได้รับเงินต้นคืนเมื่อครบกำหนดอายุตามที่ตราสารหนี้นั้นๆบอกไว้ด้วยนะครับ โดยตราสารหนี้นะครับ ถ้าเราแบ่งตามผู้ออกขายตราสารหนี้เนี่ยจะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทครับ คือ 1 ถ้ารัฐบาลเป็นคนออกขายตราสารหนี้ครับ เราจะเรียกตราสารหนี้นั้นว่าพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเอกชนนะครับหรือว่าบริษัทต่างๆ ออกขายตราสารหนี้ออกมา เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าหุ้นกู้นะครับ ดังนั้นแบ่งตามผู้ออกตราสาร รัฐบาลออกเรียกว่าพันธบัตรเอกชนออกเรียกว่าหุ้นกู้นะครับ การลงทุนตราสารหนี้เนี่ยครับเหมือนกับการที่เราให้เงินบริษัทไปยืมถูกไหมครับ และการยืมเงินแต่ละครั้งครับจะต้องมีการกำหนดอายุในการคืนเงินที่ยืมไปกลับมา ซึ่งเขาจะเรียกว่า duration หรือว่าอายุของตราสารครับ โดยอายุของตราสารเนี่ยนะครับจะเป็นตัวกำหนดทั้งผลตอบแทนและความเสี่ยงของตราสารหนี้ที่เราจะไปซื้อด้วยนะครับถ้าเกิดว่าตราสารหนี้ที่เราไปซื้อครับอายุตราสารหนี้ยาวๆเช่น 5 ปีถึง 7 ปีเนี่ยเขาจะเรียกว่าตราสารหนี้ระยะยาวครับความเสี่ยงก็จะสูงกว่าตราสารหนี้ระยะสั้น และผลตอบแทนที่ได้ก็จะสูงกว่าพวกตราสารหนี้ระยะสั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าตราสารหนี้ที่เราไปซื้ออายุสัก 1-3 ปีหรือ 4 ปีประมาณอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับความเสี่ยงต่ำกว่าครับและผลตอบแทนก็จะต่ำกว่าด้วยนะครับและแน่นอนครับเมื่อบอกว่าการลงทุนในตราสารหนี้หรือว่าลงทุนในหุ้นกู้เป็นการลงทุนถูกไหมครับดังนั้นการลงทุนใดๆก็ตามล้วนมีความเสี่ยงครับซึ่งการที่เราจะบอกว่าตราสารหนี้ตัวนั้นเสี่ยงไหมตราสารหนี้ตัวนี้เสี่ยงหรือเปล่าเนี่ยเราจะดูจากสิ่งที่เรียกว่า Credit Rating ครับ Credit Rating นะครับเป็นอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ครับที่ใช้แสดงระดับความสามารถในการชำระหนี้นะครับโดยเขาจะมีการประเมินจากความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสารหนี้นะครับในประเทศไทยนะฮะมีคนที่รับหน้าที่ประเมินตราสารหนี้อยู่ 2 แห่งครับก็คือบริษัท Tris Rating นะครับแล้วก็ Fitch Rating ด้วยกันนะครับโดยอันดับความน่าเชื่อถือนะครับก็จะแบ่งตามอักษรภาษาอังกฤษครับระดับสูงสุดคือ Triple A หรือ A 3 ตัวครับไล่เรียงมาเรื่อยๆครับเป็น A 2 ตัวบวก A 2 ตัว Double A นะครับเป็น A Triple B บวกไล่ลงมาอันดับต่ำสุดคือ D Dog นะครับและถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งตามช่วงให้เข้าใจง่ายๆนะครับเขาจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มครับคือกลุ่ม investment grade ครับเป็นกลุ่มที่ความเสี่ยงต่ำบริษัทมีประวัติการชำระดีเครดิตดีว่างั้นนะครับไล่ตั้งแต่ Triple A ครับลงมาถึง Triple B บวกอันนี้คือกลุ่ม investment grade ครับแต่กลุ่มข้างล่างลงมาครับจะเป็นกลุ่มแบบเก็งกำไรและก็คืออาจจะมีประวัติการผิดนัดชำระหนี้บ้างนะครับเครดิตไม่ค่อยดีว่างั้นนะครับจะเป็นกลุ่ม speculative grade หรือว่ากลุ่มเก็งกำไรครับระดับเรตติ้งเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ Double B บวกไล่ลงมาถึง D Dog นะครับซึ่งผมย้ำทุกคลิปเลยนะครับถ้าเกิดว่ามือใหม่อยากจะเริ่มต้นลงทุนตราสารหนี้หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ตามนะฮะผมแนะนำว่าให้ไปลงทุนเฉพาะในกลุ่ม investment grade หรือกลุ่มบนนะครับเพราะว่ามันก็จะช่วยลดความเสี่ยงในมุมที่ว่าเราให้เขายืมเงินแล้วนะครับเขาจะเบี้ยวหนี้เราไปได้นะครับฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจคอนเซปต์ของตราสารหนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกข้างล่างหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนก็พิมพ์คำถามมาข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับพอเราเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วครับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกองทุนรวมตราสารหนี้ที่เราจะมารีวิวกันในคลิปนี้ดีกว่าครับนั่นก็คือกองทุนรวม K-Fix Plus แบบสะสมมูลค่าหรือขีด A นั่นแหละนะครับกองทุนรวมนี้นะครับเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนตราสารหนี้ทั้งในรูปแบบพันธบัตรรัฐบาลคือรัฐออกนะและลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนด้วยนะครับคือไม่ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะมีการถัวความเสี่ยงครับคืออย่างนี้พันธบัตรรัฐหรือว่าตราสารหนี้ที่ออกโดยภาครัฐนะครับโดยส่วนมากแล้วความเสี่ยงมันจะต่ำกว่าเยอะครับถ้าเราดูเรื่องเรตติ้งนะครับอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย Credit Rating อยู่ที่ Triple A เลยนะครับหรือ A 3 ตัวเลยคือโดยปกติแล้วครับตราสารหนี้ที่ออกโดยภาครัฐหรือว่าพวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยจะเป็นตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าพวกหุ้นกู้ครับ ถ้าไปดูจาก Credit Rating นะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยได้ Credit Rating Triple A คืออยู่ระดับบนสุดของห่วงโซ่อาหารเลยนะครับ คือความเสี่ยงต่ำมากครับ ดังนั้นในกองทุน K-FIX Plus แบบสะสมมูลค่านี้จะมีการถัวกันครับว่ามีพันธบัตรส่วนหนึ่งและก็มีหุ้นกู้ด้วยนะครับเพื่อให้ได้ผลตอบแทนให้มันมากขึ้นมาอีกหน่อย โดยหุ้นกู้ที่เขาเลือกลงทุนในกองทุนนี้นะครับจะเป็นหุ้นกู้ที่มี Credit Rating อยู่ในเกรด Double A นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ ซึ่งถ้าถามผมนะครับ Credit Rating Double A เนี่ยถือว่าเป็นเครดิตหุ้นกู้ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับและเนื่องจากกองทุนรวมนี้นะครับเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ระดับความเสี่ยงของกองทุนรวมนี้ จึงเป็นความเสี่ยงระดับ 4 นะครับก็จะต่ำกว่าพวกกองทุนรวมหุ้นหรือว่ากองทุนรวมผสม และกองทุนรวมสินทรัพย์ทางเลือกที่เสี่ยงขึ้นไปเลยนะครับและยังไม่จบนะครับกองทุนรวม K-FIX Plus แบบสะสมมูลค่าเนี่ยได้รับเรตติ้งจาก Morningstar ถึง 4 ดาวเลยนะครับคือเป็นกองทุนรวมที่ค่อนข้างได้รับความนิยมสูงเลยนะครับและถ้าเราดูจากมูลค่าสินทรัพย์สุทธิหรือว่า NAV นะครับข้อมูลณวันที่ 3 พฤษภาคมปี 65 นะครับกองทุนรวมนี้มี NAV อยู่ที่ 26,644 ล้านบาทด้วยกันนะครับถือว่าเป็นกองทุนรวมที่ขนาดกองค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเงินเยอะมาก ต่อมามาดูนโยบายการลงทุนกันนะครับกองทุนรวมนี้นะครับลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับและมีการเอาเงินไปใส่ในเงินฝากทั้งเงินฝากในประเทศแล้วก็เงินฝากต่างประเทศด้วยนะครับกองทุนนี้นะครับลงทุนในต่างประเทศได้ไม่จำกัดอัตราส่วนนะครับโดยจะป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่า 90% ของมูลค่าเงินลงทุนที่เอาไปลงทุนในต่างประเทศนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสัดส่วนการลงทุนในกองทุนรวม K-FIX Plus แบบสะสมมูลค่ากันนะครับกองทุนรวมนี้นะครับลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลอยู่ที่ 16.76% นะครับก็จะประกอบไปด้วยพันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็พันธบัตรที่ค้ำประกันนะครับสัดส่วนก็เป็นตามนี้เลยนะครับและกองทุนนี้ครับลงทุนหุ้นกู้นะครับ 55.97% นะครับโดยหุ้นกู้ที่เขาจะลงทุนนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นหุ้น GULF นะครับหุ้น CPALL หรือ 7 หรือว่าหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับซึ่งหุ้นกู้ทั้งหมดที่เขาลงทุนนะครับจะมี Credit Rating อยู่ที่ประมาณ AA หรือว่า A+ นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ได้รับเรตติ้งค่อนข้างสูงเลย ความเสี่ยงก็ค่อนข้างจะต่ำนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะไปลงทุนในเงินฝากครับอยู่ที่ 6.79% นะครับเงินฝากตรงนี้ย้ำว่าทั้งเงินฝากในประเทศแล้วก็เงินฝากต่างประเทศด้วยนะครับในส่วนต่อมาครับก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับปกติเวลาผมแนะนำเวลาเลือกกองทุนนะครับสิ่งที่ต้องดูครับคือค่าธรรมเนียมรวมนะครับค่าธรรมเนียมซื้อแล้วก็ค่าธรรมเนียมขายนะครับไปดูกันครับค่าธรรมเนียมรวมของกองทุนรวมนี้นะครับเขาคิดปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 0.6049% นะฮะซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าไม่แพงมากนะครับถือว่าใช้ได้ และค่าธรรมเนียมซื้อขายตอนนี้ไม่มีการเรียกเก็บนะครับฟรีอยู่นะครับและมาถึงผลตอบแทนย้อนหลังนะครับของกองทุนรวม K-FIX Plus แบบสะสมมูลค่านะครับเดี๋ยวพาไปดูรายปีกันครับในปี 2561 นะครับได้ผลตอบแทน 1.41% นะครับในปี 62 นะครับสีเขียวคือผลตอบแทนของกองทุนรวมนะครับได้ 3.30% ส่วนสีเทานี่คือดัชนีชี้วัดของกองทุนนะครับ ถ้าลองดูนะครับผลตอบแทนที่ได้เนี่ยในแต่ละปีครับจะชนะดัชนีชี้วัดเกือบทุกปีนะครับมีบางปีแพ้เช่นปี 61 นะครับแต่โดยส่วนมากก็จะเยอะกว่าดัชนีชี้วัดตลอดนะครับปี 63 ได้ผลตอบแทน 1.88% ครับและปี 64 น้อยหน่อยครับได้ 0.18% นะครับซึ่งต้องบอกว่ากองทุนรวม K-Fix Plus แบบสะสมมูลค่าเนี่ยนะครับเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางถึงยาวครับอายุเฉลี่ยของตราสารหนี้ในกองนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ปี และคนที่เหมาะกับกองทุนรวมนี้นะครับก็เป็นคนที่อยากจะเอาเงินไปลงทุนครับแต่ไม่ค่อยชอบความเสี่ยงสูงมาก แต่ก็ยังอยากได้ผลตอบแทนที่มากกว่าการฝากเงินครับกองทุนรวม K-Fix Plus แบบสะสมมูลค่าก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับซึ่งย้ำนะครับว่า duration เฉลี่ยของตราสารหนี้ในกองทุนนี้คือ 2 ปี 1-2 ปีขึ้นไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อมาในช่วงสั้นๆ เช่น 1 เดือน 3-4 สัปดาห์ ซื้อมาแล้วราคามีการแกว่งขึ้นแกว่งลงอย่างเงี้ยครับอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับการลงทุนตราสารหนี้ผมพูดทุกครั้งนะครับว่าถ้าอยากได้ผลตอบแทนตามที่คาดนะครับควรจะลงทุนให้พอดีกับ duration เฉลี่ยของตราสารหนี้ในกองนั้น ดังนั้น K-Fix Plus แบบสะสมมูลค่า duration เฉลี่ยของกองนี้คือประมาณ 1-2 ปี ดังนั้นเราก็ควรเอาเงินลงทุน 1-2 ปี ถึงจะได้ผลตอบแทนตามที่ต้องการนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะ ซึ่งแน่นอนครับเราสามารถเลือกลงทุนสั้นกว่านั้นได้ แต่มันก็อาจจะเกิดความผันผวนของราคาระหว่างทางที่เราถือครองได้ครับคำถามต่อมาครับกองทุนรวมตราสารหนี้แบบนี้ควรจะซื้อเท่าไหร่ดีนะครับหรือซื้อกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุนดี ต้องบอกว่าตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนลองไปคิดลองไปจัดพอร์ตด้วยตัวเองนะครับ ถ้าคนที่ไม่ค่อยชอบความเสี่ยงเขาอาจจะจัดตราสารหนี้ให้มันเยอะซะหน่อย 30-40% ของพอร์ตนะครับ แต่สำหรับคนที่มีความรู้มีทักษะหรือสามารถรับความเสี่ยงได้เยอะ อาจจะจัดกองทุนรวมตราสารหนี้สัก 10-20% ที่เหลือไปลงทุนในพวกกองทุนรวมหุ้น กองทุนรวมผสม หรือกองทุนรวมทางเลือก เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์และแผนการลงทุนของแต่ละคนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับกองทุนรวม K-Fix Plus แบบสะสมมูลค่านะครับก็สามารถไปลงทุนได้นะครับโดยสามารถซื้อได้ผ่านทาง 4 ช่องทางหลักของบลจ.กสิกรไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น Mobile App K Plus นะครับหรือว่าแอปพลิเคชัน K My Fund นะครับอันนี้ก็ซื้อกองทุนได้ หรือจะไปซื้อบนเว็บไซต์ K Cyber Invest ก็ได้ และสุดท้ายนะครับสามารถไปซื้อไปลงทุนได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะครับกองทุนรวมนี้เป็นกองทุนรวมเปิดครับแค่ 500 บาทก็สามารถเริ่มลงทุนเริ่มเก็บออมได้แล้วนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของกองทุนรวม K-Fix Plus แบบสะสมมูลค่านะครับถ้าใครฟังถึงตรงนี้เข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกหน่อยนะครับหรือว่าถ้าใครสนใจ อยากจะไปลงทุนแล้วนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจมาบอกผมนิดหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ากองทุนรวมตราสารหนี้จะเป็นกองทุนรวมที่ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าการลงทุนใด ๆ ก็ตามล้วนมีความเสี่ยงอยู่เสมอนะครับ นักลงทุนอย่างเช่นพวกเราครับจะต้องศึกษาข้อมูล หาความรู้ และคิดไตร่ตรองเรื่องความเสี่ยงทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมวิน Guru Living ครับ สวัสดีครับ